เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ได้จัดพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดที่ สอง ณ สนามฝึกกมลรัตน์ ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีการแนะนำผู้บังคับบัญชา การมอบธงประจำหน่วยฝึก มอบอาวุธประจำกาย และการประดับเครื่องหมายครูทหารใหม่ สำหรับการฝึกทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดที่ สอง หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ได้จัดการฝึกตามระเบียบ และหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ หก สัปดาห์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ในวิชาทหาร การใช้อาวุธ และยุทธวิธีเบื้องต้น ฝึกสอนระเบียบวินัย ปรับสภาพร่างกายและจิตใจ ให้มีคุณธรรม มีอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก มีความพร้อมในทุกๆด้าน ครูฝึก และผู้บังคับบัญชา ให้การดูแลเอาใจใส่ ทางด้านสวัสดิการและสุขภาพของทหารใหม่ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ศูนย์ไซเบอร์ กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก รายงาน